รถคันนี้พวงมาลัยกินซ้ายนะสังเกตนะฮะว่าไม่ตรงนะครับผม เดี๋ยวจะลองวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ยังวิ่งไปเรื่อยๆนะนี่เราหัก พวงมาลัยให้ตรงนะ ความเร็วน้อยก็ยังไม่กินเท่าไหร่นะครับ จะลองวิ่ง เดี๋ยวลองไปดูตอน รถวิ่งเร็วนะ รถมันจะเอียงออกซ้ายกันนะฮะ เดี๋ยวสักพักนะเดี๋ยวเราออกไปถนนใหญ่ก่อนนะครับ เนี่ย เราตั้งพวงมาลัยตรงนะสังเกตนะว่ารถ จะเริ่ม เวลาวิ่งไวพวงมาลัยเริ่มกินซ้ายไปนะตัวรถก็เริ่มออกซ้ายไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะชัดเจนนะครับ รถกินซ้ายนะ ทีนี้ เราจะใช้ตลับเมตรตั้งนะว่า จะหายไหมกับอาการที่พวงมาลัยไม่ตรงนะ ใช้ตลับเมตรตั้งแบบ ช่าง เก่าโบราณโบราณกันนะโดยไม่ใช้เครื่องตั้งศูนย์นะ ว่าการตั้งด้วยตลับเมตรเนี่ยมันจะใช้ผลจริงได้จริงไหมนะฮะใช้ได้ผลจริงไหมนะครับ เนี่ยรถมันเริ่มกินซ้ายนะ นะฮะกินซ้ายมาเรื่อยๆพวงมาลัยเริ่มไม่ตรงนะก็พยายามเอามือพยุง เอามือพยุงกลับนะครับ เดี๋ยวเราลองไปตั้งด้วยตลับเมตรกันนะครับ ว่าจะหายไหมเราลองวิ่งจริงดูนะครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เรา จอดรถให้ตรงและตั้งล้อให้ตรงนะครับ คือรถ ตั้งระยะของล้อให้ตรงนะแต่ว่าพวงมาลัยมันจะไม่ตรงใช่ไหมถ้าคันนี้รู้สึกว่ารถ พวงมาลัยจะกินมาด้านซ้ายนะ ตอนเนี้ย ผมได้ระยะของ รถละล้อแล้วว่าตรงระดับนี้นะ แล้วก็ลงไปวัดที่ ล้อรถก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปวัดกันที่ล้อรถนะครับ คันนี้นะสังเกตนะว่าไอ้ ล้อ ด้านหน้าซ้ายแบะออกนะครับ นะ มันไม่ตรงมองไปแล้วมันไม่ balance กับข้างหลังนะครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะตรงกว่านะถ้ามองจากตาเปล่านะแต่มองผ่านกล้องเราก็ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นเหมือนเรามองได้ไหมฮะ แต่ว่าด้านด้านนี้จะตรงกว่านะครับ ด้านนี้มันจะแบะออกนิดนึงนะครับ ทีนี้ เราต้องไปล็อก พวงมาลัยด้านในก่อนนะครับให้มันตรงนะครับ ถ่ายเข้ามาใกล้ๆเลย เนี่ยเราจะใช้ตลับเมตรวัดนะ โดยวิธีการที่เกาะเกาะไปที่ยางนะฝั่งนู้นนะไปเอากล้องเห็นไหมฮะ เราใช้ตลับเมตรเกาะวัดไว้นะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะเรามาดูฝั่งนี้นะครับนี้วัดได้ที่ เอาเป็น เซนติเมตรนะหนึ่งร้อยหกสิบ สาม นะ หนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบสามนะอันนี้ เราเอาร่องร่องยางเป็นตัววัดนะครับ วัดที่หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับ หกสิบสามครึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบสามครึ่งนะครับผม ทีนี้เราจะวัดฝั่งด้านหลังนะครับเราเอาร่องร่องยางเป็นเป็นเกณฑ์นะฮะร่องยางเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปวัดด้านหลังล้อกันนะครับโอเคฝั่งด้านหลังล้อนะฮะ อันนี้ จะได้ที่ หนึ่งร้อย หกสิบสอง ครึ่งนะครับ แสดงว่ายางเราโดนกินไป แก้มยางหน้าหน้ายางเราเนี่ย หนึ่งเซนนะไม่ตรงนะครับผม ทีนี้เราจะไปดูวิธีการปรับ อ่าดูวิธีไปดูวิธีการปรับกันนะครับโอเคว่าพวงมาลัยยังไม่ตรงนะครับผมทีนี้ก่อนที่เราจะตั้งนะครับ เราก็ต้องหมุนพวงมาลัยมาให้มันตรงนะครับ อ่า ประมาณนี้ตรงแล้วนะครับเราก็ต้องหา ตัวมาล็อกนะ หาตัวมาล็อก ง่ายๆนะครับเราก็ใช้ เบลครับ ใช้เบลล็อกนะครับ ยังนะครับยังนะครับ ใช้เบลล็อกไว้นะครับ ยังไม่ได้นะครับอีกนิดนึงนะครับ ได้แล้วนะครับ อันนี้ ตรงแล้วนะครับ สังเกตว่าพวงมาลัยจะ ไม่ขยับนะโดยเราโดยใช้สายเบลล็อกไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะไปปรับ ล้อกันฮะโดยปรับตรงไหนนะ โอเค ลูกหมาก ลูกหมากแหลกนะฮะ มันจะมีน็อตล็อกตรงนี้นะฮะก็ให้เราคลาย น็อตล็อกตรงนี้ออกนะครับ คลายแล้วหมุนออกไว้เลยนะครับ หมุนออกไว้เลยนะ อีกฝั่งอีกด้านก็เหมือนกันครับ เอาไปคลายอีกด้านหนึ่ง มองถ้ามองไม่เห็นนะเขาจะไม่ดูอ่า ฝั่งนี้ก็คลายนะ คลายไว้แล้วคลายน็อตออกไว้เหมือนกันนะ นะเราจำเมื่อกี้เราจำไว้แล้วใช่ไหมว่าวัดได้เท่าไหร่นะครับโอเค เนี่ยเห็นไหมครับ หนึ่ง หก สาม ครึ่งนะฮะ ถ้าเราปรับหมุนตรงนี้นะ ตรงลูกหมากคันชักตรงนี้นะลูกหมากแหลกเนี่ย ถ้าเราหมุนเข้าหมุนออก ต้องตามตามระยะของมันเมื่อกี้มันห่างกันหนึ่งเซนนะ เราก็จะปรับเข้าประมาณ ครึ่งเซนนะ ลองปรับครึ่งลองปรับที่ครึ่งเซนก่อนนะครับ เนี่ยให้ใช้ ประแจเบอร์สิบสี่หมุนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะสามารถหมุนได้นะถ้าเราหมุนขึ้น เป็นออกนะล้อก็จะแบะออกนะครับ อันนี้ไม่ได้เราก็ต้องหมุนเข้านะครับ หมุนเข้า หมุนเข้านะครับไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ อ่าให้มาดูที่ตรงนี้นะ สังเกตที่ตัวเลขนะ เมื่อกี้หนึ่งสามครึ่งนะครับ มันจะหมุน มาที่ หนึ่งหกสาม นะ ได้หนึ่งหกสามนะครับตรงนี้นะหนึ่งหกสามนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ เห็นไหม เราปรับ ด้านหลังมาได้หนึ่งหกสามเป๊ะเลยนะครับผม อันนี้เป๊ะแล้วนะครับ หนึ่งหกสามเป๊ะเลย โอเค stop ก่อน อันนี้เรามาวัดด้านหน้าอีกรอบนะฮะเนี่ย หนึ่งหกสามเป๊ะเลยนะเราเอาร่องยางเป็นหลักนะฮะ ทีนี้พอเป๊ะแล้วนะฮะพวงมาลัยเราก็ตรงแล้วนะ พวงมาลัยเราก็ตรงแล้วเราก็จะล็อก ล็อกน็อตที่คลายออกนะครับผม เราได้เราได้ระยะนะที่ที่ได้แล้วนะให้เราเอาประแจอีกตัวนะมาจับตรงนี้นะ เพื่อล็อกไม่ให้มันเคลื่อนนะครับผม ล็อกให้แน่นเลยนะครับอันนี้เราได้ระยะแล้วนะ ก็ปรับล็อกเลยนะครับ ไม่ให้มันเคลื่อนนะ โอเค นะ ใช้ประแจ จับไว้นะครับ ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ จับแล้วก็ล็อก เหมือนกันนะครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ โอเค ฮะมาดูทีนี้เรามาดูด้านในกันนะครับ สังเกตนะว่าที่เราล็อก พวงมาลัยไว้นะ ตรงหมดแล้วนะครับ อ่าตรงหมดแล้วด้านนอกก็ล็อก ล็อกน็อตเรียบร้อยฮะต่อไปเราก็จะวิ่งทดสอบนะครับ จะลองไปวิ่งทดสอบกันดูนะครับปลดเบลต์เลยนะครับล็อกไว้นะครับ เนี่ยหลังจากที่เรา ตั้งแล้วนะเราก็ปล่อยมือวิ่งนะครับผม อันนี้รถเยอะเดี๋ยวไปลองถนน ด้านนอกดีกว่านะ ปล่อยไว้นะครับวิ่งนะ ใช้ได้นะ พวงมาลัยก็ตรงนะครับ แต่ต้องหลบรถหน่อย <laughs> ชนเรานะเนี่ยตรงนะรถไม่ได้กินซ้ายแล้วนะครับ แต่เบรกก็รถก็อยู่กับที่นะครับผม ใช้ได้นะครับ นึงหลบรถหน่อยนะครับรถเยอะ โอเคแล้วนะครับ เกตวงไว้นะครับตรงนะครับไม่ได้ใช้มือจับนะครับหลังจากที่เราตั้งมาแล้วนะครับ แต่เบรกรถก็ไม่กินซ้ายนะครับ หลบมอไซค์หน่อยครับ <laughs> เออเอาใหม่เอาใหม่ สังเกตพวงมาลัยนะพวงมาลัยจะตรงขึ้นนะครับผม อันนี้ไป ตามแรงเบียดของ สภาพถนนนะพวงมาลัยตรงเดะเลยนะครับ เราเลี้ยวซ้าย ออกไปวิ่งดูนะครับ แป๊บหนึ่งครับ วิ่งเลนกลางเลย อ่า ปล่อยพวงมาลัยวิ่งรถไม่ได้กินซ้ายนะครับ จบนะครับ ให้ได้แล้วครับ ดีกว่าเดิมเยอะนะฮะ เนี่ยวิ่งตรงเป๊ะเลยครับรถนะครับ หลังจากที่เราตั้งตลับเมตรเรียบร้อยนะครับ ครับใครที่ชอบคลิปนะที่เราทำออกมานะเพื่อเป็นความรู้นะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างเลยครับ วันนี้มาบอกวิธี ตั้ง ศูนย์ล้อหรือว่า center ล้อนะด้วยตลับเมตรนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม